สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งใหม่ๆเนาะ ก็วันนี้จะมาแกะพัสดุกันพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นพัสดุที่ผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย เพราะว่านานละที่เล็งไว้แต่ก็ไม่ได้สั่งมาสักที สวัสดีคุณกิจชยา สวัสดีคุณเมย์ แล้วก็สวัสดีคุณล็อกออนสตาร์เตอร์กับท่านผู้นำด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในขณะนี้ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ก็ไม่มีอะไรนะมาแกะพัสดุเฉยๆไปเดี๋ยวไปดูแกะพร้อมกันเลย วันนี้ก็เคลียร์โต๊ะหน่อยนึง หลังจากที่เละเทะมานาน มา พัสดุ ชิ้นแรกก่อน เป็นกล่องนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงก่อน อ่ะ ไป เราจะไปด้วย Ocean View นั่นแหละ เบาเสียงหน่อย ชึบ กรรไกรมา เพิ่งทำงานเสร็จนะฮะ ส่วนของ Pop Filter นะฮะ เดี๋ยวนี้มันมีเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงต้องเปลี่ยนใหม่นะ อ่ะ อันนี้พัสดุมาจากร้าน Million Head นะครับ ข้างในนะ ตามนี้ ไม่รู้เห็นชัดไหมอันว่าตามนี้แล้วกัน ก็มาพร้อมกับพัสดุข้างใน1ชิ้น แล้วก็เป็น ใบเสร็จจากทาง Million Head นะฮะ ขออภัยในความมือดำด้วย ล้างออกได้แค่นี้เพราะเป็นน้ำมันเครื่องล้วนๆนะครับ ก็ตัวพัสดุ ค่อนข้างโอเค ตีวันที่มาให้ คลิปที่แล้วดูไม่ได้ ไม่ได้เปิดไว้ให้ทั่วไปดูนะครับ เปิดเป็นของสมาชิกนะครับผม คุณคิริโตะนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเจ้านี่ก่อน มันเปิดยังไงวะเนี่ย เปิดยังไงไม่รู้ ไม่รู้ กรรไกรนี่แหละ เดี๋ยวแกะพัสดุเสร็จปุ๊บ เราจะไปต่อกับนิยายนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำหรอกก็ไอกันเหม็นๆเนี่ยแหละ มาแล้วทุกคน มันมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> โฟมโง่ๆทุกคน 990 บาท อีกหนึ่งกล่อง ก็อันนี้สั่งมาจากร้านไหนนะ ชื่อร้าน ไม่รู้อ่ะ มาจาก อ๋อ Music Gear เหรอ Music Gear Geek นะครับ ชื่อร้าน Music Gear Geek เปิดหน้าหน่อยฮะ ไม่ฮะ เขิน ไม่รอแบบคอเกลก็เลยไม่นะ แต่ไม่อยากเป็นคอเกลเพราะว่าไม่อยากไปเป็นคู่จิ้นของกฤษนะฮะ เฮ้ย ออกสิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ออก แกะพัสดุยังไงให้เหนื่อย อ่ะ ซีลมาค่อนข้างแน่นหนา หนึ่งชั้น ชั้นที่สองนี่ ชั้นที่สามนี่ อันนี้ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า เป็นบับเบิ้ลนะฮะ ห้าชั้น ป้องมั่นใจ มาละ เดี๋ยวนะ ทำไงถึงจะเห็น ชัวร์ MV7 ไม่รู้จะชัวร์หรือเปล่า เอ้ย ขออภัยในความ ไม่มืออาชีพนะฮะ เพราะว่านี่แหละ ปกติไม่ได้เคยเปิดเลยนะ เว็บแคม ซื้อมันไปอย่างนั้นแหละ ราคาไม่กี่ร้อยเอง ปะ เกลหน้าสวยนะจำได้ เฮ้ย นั่นแหละเขาบอกว่าเขาหล่อเหลาราวกับเทพบุตร เอ้ย จริงฮะ ผู้หญิงไม่ใช่ชาย อ๋อ ผู้หญิงก็ไม่ใช่ ผู้ชายก็ไม่เชิง ไม่สามารถระบุเพศได้เอ้ย เดี๋ยว อันนั้นมัน ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เทวทูตของกฤษไม่ใช่เหรอ ซาลิเอลอ่ะ ในกล่องก็ หมดแล้ว บอแบ ไม่มีอะไรเลย น่าจะเป็นตัวนี้ล่ะ Welcome to the Better Sound ยินดีต้อนรับสู่เสียงที่ดียิ่งขึ้นนะ เสียงที่ดีกว่าหรือเปล่า ข้างในก็มี Quick Start Guide ซึ่งผมอ่านทีหลัง Shure Form Ultimate Control Download the Free Supply Motif อ๋อ น่าจะหมายถึง Shure Motif นะครับ ผมโหลดมาไว้ละ ข้างใน มีตัวไมค์หนึ่งตัว ไว้ก่อน มี น่าจะไว้ซับเสียงได้นะ กระดาษลังไข่ มาพร้อมกับ คู่มือ ภาษาอะไรไม่รู้ที่อ่านไม่เข้าใจ ส่วนอีกใบก็ เป็นวารันตีนะฮะ เป็นใบรับประกัน แล้วก็มีกล่องเล็กอีกหนึ่งกล่อง ที่เหลือโยนไว้ก่อนแล้วกัน มีสายหนึ่งเส้น และ อีกหนึ่งเส้น สองเส้น สายตัวนี้ จะเป็น ออกมาแล้วกัน ไม่ออกมาจะเห็นยังไงล่ะ นี่ฮะ จะเป็นแบบ ไมโคร USB ส่วนด้านหนึ่งจะเป็น USB ธรรมดา ก็น่าจะได้ใช้สายนี้ อีกสายหนึ่งก็ลักษณะเดียวกันครับ แต่อีกฝั่งที่เป็น USB ธรรมดาจะเป็น USB Type C นะฮะ อ่ะโยนมันลงไปข้างล่าง กลับมาที่ตัวนี้ ซึ่งมันมีเหตุผลที่ทำให้ผมต้องซื้อฟองน้ำมาเพิ่ม นั่นก็เป็นเพราะ เจ้านี่ มันบางนะฮะ เดี๋ยวผมย้ายไฟแป๊บนึง ไฟผมก็แบบนี้แหละ อันเนี้ยทุกคน ที่เห็นอยู่นะ มันจะส่องทะลุง่ายมากเลย คือแบบ มันกันอะไรไม่ได้อะ แล้วทำไงอ่ะ ก็ ผมไปดูนะ เขาแนะนำว่า ให้เราเนี่ย ซื้อไอ้นี่มา ไอ้ฟองน้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวที่เป็น วินสกรีนนะฮะ ตัวป้องกันเสียงลม เวลาออกเสียงอักขระที่มันกระแทกขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าช่วยได้จริงไหม รู้สึกว่าแสงมันจะน้อยกว่าเนาะ ไม่รู้นะ ผมเข้าข้างกันหรือเปล่า ระยะห่างที่เท่าๆกัน นี่ อ่ะ แสงมันจะชัดกว่ากันอ่ะ อ่ะ ช่างมัน เอาเป็นว่า ผมจะไปพูดถึงเหตุผลที่ทำให้ต้องเปลี่ยนไมค์ ไมค์ที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้เป็น ตัวนี้ฮะ อ่ะ เป็น Samson C01U Pro ส่วนอีกตัวหนึ่ง ที่ผมคิดว่าจะเอามาใช้เพื่อที่มันจะสะดวกกว่า แต่กลายเป็นว่าแม่งใช้ไม่ได้อะเนี่ย Audio Technica ไมค์ติดหูฟังที่เขาคุยกันว่าดีนักดีหนา อ่ะ เดี๋ยวไปฟังกัน อ่ะ นี่ก็เป็นเสียงจาก ไมค์ที่ติดมากับหูฟัง ซึ่งผมคิดว่า มันรับเสียงไวเกินไปเยอะมากนะครับ ในระดับที่ 70% เท่ากันวอลลุ่ม แต่กลายเป็นว่ามันพีคล้นขึ้นมาจนถึง 0 dB เลย ที่ผมสังเกตเห็นหลอดแดงๆในหน้าต่างของผม ใช่ไหมมันดัง นี่คือพูดระยะความห่างเท่ากันเลยนะฮะ ระดับเสียงเท่ากัน แล้ว ถ้าเป็นเงื่อนไขนี้ล่ะ ถ้าผมไปปรับลด อ่ะ ลดจาก 70 ให้เหลือ เดี๋ยวนะ ดังมากเลยใช่ไหม ถ้าผมเบามันนะ อ่ะเบาเป็น ให้มันพีคเท่ากันประมาณนี้ มันจะโอเคขึ้นไหมตัวนี้ชัดดีดังด้วย อ่ะลบไปสัก 20 เดซิเบลอ่ะผมลดมา 20.5 นะฮะให้มันพีคเท่ากันอยู่ประมาณเหลืองๆนะครับ อ่ะดังไหม ดังใช่ไหมแต่เสียงรบกวนมันจะเข้าทำให้ผมไม่ค่อยรู้สึกโอเคกับมันสักเท่าไหร่ เนาะ ส่วนใครถามว่า ใส่หูฟังอยู่ตกใจหมดขอไปฮะ อาบน้ำก่อนก็ได้ก็คือไมค์ไอตัวที่ติดหูฟังมามันเป็นคอนเดนเซอร์เหมือนกันแต่มันรับเสียงที่ เบาไปละ15อะ แต่มันรับเสียงไวมาก ทำให้ผมไม่ค่อยโอเคกับมัน เดี๋ยวตัวแปลงเขาไม่ได้ให้มาด้วยใช่ไหม ตัวแปลงเขาไม่ได้ให้มา ปกติมันมีนี่เดี๋ยวค่อยไปหาในกล่อง ก็ ผมเลยต้องมาเปลี่ยนใช้ตัวนี้ซึ่งถามว่าตัวนี้มันต่างกันยังไงไอ Shure MV7 เนี่ยมันเป็นไมค์คนละประเภทกันทุกคนมันไม่ใช่ไมค์คอนเดนเซอร์แต่มันเป็นไมค์แบบ dynamic ครับพอเป็น dynamic ถามว่ามันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงที่ dynamic มันจะรับเสียงได้ ช้ากว่าเพราะมันต้องใช้ แรง Impact ของเสียงในการปะทะเข้าไปกับตัวไดอะแฟรมของไมค์เนี่ยมากกว่าซึ่งทำให้มันรับเสียงได้น้อยกว่าเสียงรบกวนจะเข้ามาได้ยากกว่าซึ่งผมอัดคลิปทุกวันเนี่ยเสียงรบกวนจะเข้ามาทุกๆวันเลยแต่ผมแก้ด้วยการที่ผมหันหลังไมค์ซึ่งเป็นไอ้ไมค์ตัวแซมสันนี่แหละ หันหลังมันให้กับเสียงที่เข้ามามันจะได้เบาลง นะ ตอนนี้เบาไป-9ผมที่ไม่อยากให้มันดังเพราะเลยหนึ่งเลยคือมันพีคสุดหลอด 2มันรับเสียงรบกวนมาเยอะ นะแล้วก็3คือผมว่า มันไม่โอเคอ่ะเวลาที่แบบเป็น final เสียงที่ผมฟังแล้วผมไม่โอเคกับมัน ยาน ยังไม่ได้ดูตอนที่1493อ๋อยังไม่ได้เปิดใช่ไหมยังเป็นสมาชิกอยู่ขออภัยด้วยนะก็เดี๋ยวจากที่ set up ไอ้ไมค์ตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังต่อเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งแล้วกันพอดีว่าทำคลิปเอาไว้ว่าเราเปิดพัสดุดูด้วยเพราะว่าเป็นการ การันตีสินค้าของเขาว่ามันจะไม่มีปัญหาเนาะ จะได้ไม่ใช่ว่าไปอ้างกับทางร้านไม่ได้ว่าเอ้ยคุณแกะทำไมคุณไม่วิดีโอไม่ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้เวลาเปิดสินค้าสินค้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนาะก็เดี๋ยวจะไปยืนยันกับทางร้านไม่ได้เพราะราคามันก็ไม่ใช่นิดหน่อยเนาะ 9,990 บาทไมค์ตัวนี้กับไอตัวฟองน้ำตัวนี้ที่ซื้อแยกมา ก็ 1,000 ทอน 10 บาท อ่ะ เดี๋ยวเราไป ฟังเสียงมันแล้วกัน ตอนไลน์หน้าที่จะเปิดสำหรับการเล่าเรื่องนะฮะ ซึ่งเงินที่ได้มาในช่องทั้งหมดผมก็เอาไปลงกับมันนี่แหละทุกคน <laughs> เอาไป เดี๋ยวจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ ผมจะรีบติดตั้งไมค์แล้วก็ มานะ เดี๋ยวพูดถึง เดี๋ยวจะมีคนถามว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ไมค์อะไร ตอนที่ยังอัดด้วยมือถืออยู่ ก็เป็นตัวนี้ Saramonic SL SR LM1 นะครับผม ก็ใช้อัดมาเรื่อย จนเปลี่ยนมาใช้ C01U Pro แล้วก็ มาใช้ ตัว XCOM ซึ่งไม่โอเคก็เลยกลับไปใช้ C01U Pro เนาะ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ ไลน์หน้าแล้วกัน ค่อยเจอกัน ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมง หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้เนาะ เดี๋ยวมาใหม่ครับผม